สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้แชร์ไอเดียเมี่ยงผัดกะเพราเจไปนะ ที่ให้รสชาติออกกลางๆ ทานเพลินๆกันไป มาคลิปนี้ออนได้ทำ Ver.2 เอาใจสายแซ่บสุดๆ ที่อยากจะทานเล่นได้ด้วย แล้วก็ไม่ทิ้งรสชาติไทยแท้ๆอย่างเรา ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลย ลาบที่เราจะทำวันนี้นะคะ เราจะใช้โปรตีนเกษตรมาแทนหมูสับ ฉะนั้นให้เราแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาแช่เห็ดหูหนูขาว ที่บ้านมีเห็ดหูหนูเหลืออยู่นะ ออนจะใส่เพิ่มเข้าไปหน่อย เห็ดหูหนูขาวที่แช่ไว้นิ่มแล้วนะคะ ก็ให้หั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆ โปรตีนเกษตรก็นิ่มแล้วก็ให้บีบน้ำออกค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำลาบแบบฉบับที่บ้านออนนะ ให้ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ตามด้วยปลาร้าเจนิดหน่อยค่ะ เคล็ดลับความเข้มข้นให้กับตัวโปรตีนเกษตรจะได้มีรสชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผงปรุงรสเห็ดหอม คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันค่ะ รอน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ค่อยใส่โปรตีนเกษตรลงไป ตามด้วยเห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดหูหนูขาวค่ะ คลุกเคล้าให้น้ำต้มเนี่ยได้ซึมเข้าไปในตัวโปรตีนเกษตรนะคะ จนกว่าของทุกอย่างจะสุก ซึ่งระหว่างนี้ถ้าเกิดน้ำแห้งไปนะคะ ให้เติมเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยใบมะกรูดฝอยนะ ก่อนที่เราจะปิดเตา ใบมะกรูดฝอยเนี่ยจะช่วยให้ลาบของเรานะ มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้น คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย ทีนี้เรามาปรุงรสกันค่ะ พริกป่น ปริมาณความเผ็ดตามใจชอบได้เลยนะ ข้าวคั่วค่ะ ซีอิ๊วขาว มะนาว คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสดูนะ รสชาติยังไม่แซ่บพอนะ ยังไม่ถึงเครื่องเลย ขอเติมอีกอย่างละหน่อยละกัน รสจัดๆจะได้ทานอร่อยๆค่ะ ชิมรสอีกทีค่ะ โอเคค่ะ รสชาติได้แล้ว ให้ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบสะระแหน่ลงไปได้เลย ใส่ผักใบเขียวๆลงไปแล้วเนี่ย เริ่มน่าทานขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเมนูลาบเจ จะทานแบบนี้เลย จิ้มข้าวเหนียวกับผักเคียงต่างๆก็ได้เลยนะคะ แต่เราจะเสนอวิธีทานอีกหนึ่งวิธี นั่นก็คือทานแบบเมี่ยงคำ ฉะนั้นเราไปห่อกันต่อค่ะแผ่นแป้งนี้ให้เราตัดเป็น4ส่วนเช่นเคยนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สักครู่ค่ะ เมื่อแป้งนิ่มแล้วนะ ให้เราค่อยๆหยิบออกมาห่อนะคะ ระวังแผ่นแป้งขาดด้วยนะเสร็จแล้วให้เรานำไปวางบนผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ผักกะหล่ำปีมาลองตัวเมี่ยงของเรานะคะ เพราะเวลาทานกับตัวลาบแล้วเนี่ย ผักชนิดนี้จะเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูลาบเจ เวลาทานนะคะ แค่หยิบกะหล่ำปีขึ้นมากัดทานเป็นคำๆ แกล้มด้วยถั่วฝักยาวหรือแตงกวานิดหน่อย อร่อยเพลินๆ เมนูเบาท้องที่ไม่หนักจนเกินไปค่ะ เหมาะเสิร์ฟทานเล่นๆกับเพื่อนๆระหว่างวัน อีกหนึ่งแชร์ไอเดียเมนูทานเล่นนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ อ้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ คลิปใหม่ๆมาจะได้เด้งแจ้งให้เพื่อนๆทราบค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ